เขาบอกว่าอาหารฟิวชั่นสามารถสร้างสรรค์รสชาติได้หลากหลาย วันนี้ก็เลยลองเอาภาษาไทยภาษาอังกฤษมาฟิวชั่นกันดู ตอนแรกก็ว่าจะฟิวชั่นภาษาเขมร แต่ฟังไม่ออกซักกะคำ ก็เลยต้องยอมแพ้ แม่บ้านบอกฉันว่าวันนี้มีพัสดุมา เมื่อหยิบขึ้นมาดูทำให้ได้รู้ว่ามาจากปัตตานี ของในกล่องพัสดุมี 4 ชิ้นด้วยกัน และมีอยู่ชิ้นหนึ่งที่บอกความเป็นปัตตานีได้ดีทีเดียว ลูกหยีแม่เลื่อน ของดีเมืองปัตตานี
And just like that, Pattani quietly found its way back into my heart. Not through grand gestures but through four thoughtful gifts, one of which, a packet of Look Yee Mae Luean, stood out not just for its bold flavor but for its rarity. A fresh Look Yee is famously hard to find, making it the kind of gift that says, "Catch me if you can." Ever think you'd get the chance to taste one fresh? It's funny how a place can live on in you quietly, until something stirs the memory, a parcel, a phrase, a taste. Years ago, it was an unexpected invitation that led me through the gates of Prince of Songkla University, Pattani campus. Never in the plan, yet unforgettable.
ครั้งนั้นฉันไปเยี่ยมครอบครัวคนรู้จักครอบครัวหนึ่ง และท่านชวนว่าไม่ลองมาเรียนป.โทที่นี่เหรอ คำชักชวนประโยคนั้นทำให้ฉันพาตัวเองเข้าไปในรั้วมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี โดยไม่ได้ตั้งใจ และเพราะต้องรอลุ้นผลสอบ ฉันจึงอยู่ปัตตานีนานกว่าที่วางแผนไว้ และเริ่มเรียนภาษายาวี ที่จำได้ไม่ลืมจนถึงตอนนี้ มี มากันนาซิ กับ นามาโอปอสำหรับผลสอบในครั้งนั้นผ่าน แต่ก็มีเหตุให้ไม่ได้เรียนในที่สุด
And now, through a European languages training program and a kind gift from afar, Pattani returns to me not just as a dot on the map, but as a chapter that still lives within me.
และครั้งนี้ คอร์สภาษายุโรปเพื่อการท่องเที่ยวรุ่นที่ 2 ที่จัดโดยมอ.ปัตตานี และของรางวัลที่ได้รับมาทำให้ปัตตานีกลับมาเกาะเกี่ยวหัวใจฉันอีกครั้ง ขอขอบคุณดร.ปริลักษณ์
For this gentle reminder, a quiet nudge from memory, wrapped in warmth and the unmistakable taste of the South. Spicy, soulful, and steeped in the rich traditions of Pattani.